ดู MV เพลงใหม่ NCT อย่างเรื่องสอง
ยังไม่ดูเลยไม่ได้ตาม SM เลยด้วยซ้ำช่วงเนี้ย
<coughs> เดี๋ยวนี้โดยองนี่เสื้อผ้าเริ่มน้อยชิ้นแล้วนะ
อ๋อรู้ละ อันนั้นรู้ละเห็นเรื่องเต็ม TikTok เลย
<laughs> ที่จะเต็มเลยอ่ะแบบไถฟีดไหนก็เจออ่ะ
เติม เขาเรียกว่าแต่งตัวดูเยอะแยะไงใส่น้อยชิ้นไงแล้วมันใส่ได้ดูเยอะๆไงใส่น้อยชิ้นใส่ได้ดูเยอะ
เออ
ก็เลยแต่งตัวเยอะแล้วแต่งตัวเลยเยอะแยะ เดี๋ยว
อ๋อเฮียลืมไปว่าสายกู AFK แล้วมันกินข้าวแล้ว
โอเคปล่อยมัน
ตำรวจมาจับแล้วเวเนโล
ขวดตำรวยอันเนี้ย
ตำรวจ
อันเนี้ยขวดตำรวย
ตำรวจ ตำรวจมาจับแล้วหนูท่อ
อันนี้คือขวดตำรวย
นี่เอารถถังมาเลยเนี่ย
สวัสดีแต่ไนเปอร์
เดี๋ยวครับ
ไม่นอนนะ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
แล้วมันจะเหลือเลือดหนึ่งไว้ทำควยอะไรวะเมื่อกี้
อุ๊ย พี่พูดไม่พอกันเลย
กูหยาบแล้วแต่วันเนี้ยวันนี้กูหยาบแล้วหัวร้อนจริงแล้ววันนี้กูหัวร้อนมากวันเนี้ย
<laughs> ไม่แล้วเดือดเดือดอะไรมีใครทำพี่นะ บอกเปิดดิ
รู้จักว่า
เกลียนเหรอ
มึงจะไปฆ่ามันแทนกูเหรอ
พี่เกี้ยนไปทำอะไรอ่ะ ไอ้เกี้ยนอีกแก
พี่ว่าพี่ทำคนท้องว่ะ
เอ้ย
วัด
หมายถึง ท้อง หมายถึงท้องที่มีลูก
ของพี่
ท้องอิ่มข้าวอะไรอะ
ของพี่
โอ้ยไม่เรียกท้องเสียเลยอ่ะ
พี่ว่าพี่ซื้อยาถ่ายให้กินแล้วนะ ทำไมท้องมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆวะ
<laughs> ไม่แล้วถ้าพี่เบสร้อนอะไรใครทำอะไรที่208ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
กูไม่รู้สึกสักแปดเลยวันเนี้ย
ลง
หลุดทั้งวันอ่ะ disconnect ทั้งวัน
ตอน เน็ต
น่า
หลุดได้เยี่ยม
ไม่ดีนะที
สงสารจริง
ได้มาก
เน็ตไม่ดีใช่ไหม
ไม่รู้ดิทุกที่มันไม่เคยหลุดอ่ะวันนี้อยู่ดีมันหลุดเฉยเลย
หลุดบ่อยอ๋อ
จะได้เดิน
หลุดแบบ
เอ้ากดผิด
ไม่ไม่รู้ว่ะ หลุดเหรอ
มันหลุดแบบอย่างวะ
เข้าเกมมาแล้วก็หลุดเลยเหรอถูกไหม
มันแบบว่าตอนแรกอ่ะเล่นลงดันลงชาบูอ่ะสักสี่ห้าตาแรกไม่หลุดตาที่หกมันหลุดตอนก่อนจะเวเนโรเว้ยตาเนี้ยเข้าเกมใหม่อีกรอบนึง
อ่า โอ้
ถึงห้องเวเนโรแล้วแม่งหลุดในเวเนโรไอ้สัส
อย่างเศร้า
ไอ้เหี้ย
แบบเห็นเทพไฟกำลังเนโรอยู่อะ
เออ
อะไรวะนั่น
แล้วก็หลุดต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ของของเปอร์มันเป็นแบบว่าเข้าเกมแล้วหลุดเลยแบบ
ติดเรท
มีเลือดไหมมีเลือดนะขอเลือดหน่อยดิ
สองสามรอบอะ
นี่ไงกูว่าอย่างนี้ไง
ต้องรีคอม
เอามันจะเป็น เงี้ยนี่ก็เป็นเวลาเปิด macro หรือว่าเปิดโปรแกรม anti-cheat ต่างๆขึ้น่
ใช
เข้าแล้วหลุดเลยเข้าแล้วหลุดแบบต้องรีคอมรอบนึงถึงจะหาย
ขึ้นอันนี้ตลอด
อือฮึนี่รีเกนี่เรียความแล้วก็หลุดเหมือนเดิม
โอ้งั้นน่าจะเน็ต
แต่เน็ตนี่ปกติมันไม่หลุดไงปกติมันไม่หลุดเลยด้วยซ้ำ
นั่นน่ะ
ตอนนี้มาหลุดงงมาก แล้วหลุดวันนี้หลุดสี่ตาหลุดสี่รอบแล้ววันเนี้ย
เป็นเพราะว่า เป็นเพราะพี่เก้นไงพี่เก้นไม่เล่นจบไงมันก็เลย
เออเออเออขอโทษแล้วกันที่ผมมันเลว
เอออะ
อืม
อัพโอ้อัพ skill หมาก็มั่ว
เออขอโทษแล้วกันที่ผมมันเลว
อ่ะเรียบร้อยนะ
เจาะแท้อะไรมี
แก ทำเอาจริงดิวางกฎอย่างนั้นอ่ะ
ทอง
กูเตือนแล้วนะ
ไหนพี่เก้นบอกเปิดดิ
วางกดแล้ววะ
ไม่มันวางกฎฮิวอย่างนั้นอ่ะระวังคือเลือดจะไม่หมดหรอกมานามันจะหมดก่อน ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เตรียมมานาถ้าเตรียมเลือดมาก็ช่างแม่ง ไปก่อนนะ
ว่าเรือทองก็น่าเล่นแฮะ
อะไรอะ อ๋อ
โอ้ยไม่ลงเหรอ
เอาไปกี่
ใช่การ
มีประโยชน์
ทำไมวะ
อ้าวเนี่ย
ถ้ามึงมีรถดี
เออใช่ไหม
เออกูก็ว่างั้นแหละทำไมแล้วไอ้อะไรมันชื่ออะไรนะ ฮัลโหลไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่ซาโร่ก็เล่นปกติไม่มัน
อันนี้คาชิโห
มีคนมาพูดอยู่ผ่าน
ลงได้
นี่ต้อนรับนะคะชิโห
กูขี้เกียจเล่นกับกูขี้เกียจเล่นกับบอลบอลแล้วอะเหนื่อยเนี่ย
ๆอ๋อทันหลอดอะนะ
เหมือนเดิม
คนคนมันเปลี่ยนตลอดเวลาเว้ยแล้วกูเบื่อเว้ยไม่ชอบ
อ๋ออ๋อ โอเค
เหมือนเดิมครับผม เอ็ดพี่หน่อยครับ ช่างแม่ง
อีพลอย
ไอ้โยทองอีดอก
โอเค
ความรู้สึกเลย
เกตเตอร์ดริล
ไอ้เหี้ยตายโนยาทอง
โอ้ยเช็คก่อน
ไอ้เหี้ย
อืม
มีแต่ยาเขียวดูดิยาเขียวเต็มเลยยาเขียวตาใบห่อแล้วก็ป้อมเขียวหุ่นถังเขียวทุกอย่างเป็นสีเขียว แล้วก็หนอนสีเขียว
ถอนสีเขียว
เขียวเอ้ยฉันลืม เอาอีควายเอ้ย
Can you feel my heart ดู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 
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
แค่กูเห็นตุนกูก็เห็น Giga Chad แล้วอะ
ทำไมวะทำไมถึงเห็นตุ่นแล้วถึงนี้ก็ชัด
ไอ้เหี้ยแม่งเท่อะแบบกล้ามโตๆไปตกไปในโลกอะอืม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 
เออ เอ้ยมานี่
ใครเขาทำกัน มีแค่พี่คนเดียวแหละพี่ภู
กล้ามเราโต ปะ
ฮะ
มีแค่พี่คนเดียวแหละ
<laughs>
มีรีโมท
แต่ที่ตายไอ้สัตว์
ถ้าพี่ภูมีรีโมทคงจะกดรีโมทไปแล้วอ่ะ
ใช่ถ้ามีรีโมทก็กดไปแล้วแหละ
นี่ไงพี่ขอพี่
เอา dress up your money
พี่ขอพี่เก้นดิ พี่เก้นมี
มันใช้ไม่ได้มันไม่ให้กดมูในนี้
เอาเหรอ
ใช่
อันไหนมันให้กด
ไม่งั้นเขา
อุ้ย
บ้างอะ
เล่นกันเต็มเซิร์ฟแล้วเนาะ
ฝนตก
จริง
ฝนตกอ่ะ
มันต้องไอ้นี่ไง
ทำไมมันถึง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีจิตวิญญาณของผู้ที่เป็น super robot ไง
หรอ
เออฝนตกอ่ะอุ้ยอีดอกอีเด็กเหี้ย
ด่านไหนมันกดได้บ้าง
โพ่ง
โอ้โหแรงเว้ย
ไม่เอาชุดกิ้งก่าเลยว่ะ
เออทำไมมันไม่เป็นกิ้งก่าวทำไมมันถึงเป็นตั๊กแตนวะ
เหี้ย Chameleon Man เนี่ยเหรอ
มันจะเป็นชุดบักยังไงอ่ะชุดแมลง
เป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กไง Lizard Man อ่ะ
อีสัตว์เหี้ยมาก
ใช่ <laughs>
อีสัตว์เป็น กิ้งก่ามีปีกมังกรไงเออก็น่าสนใจนะ มันจะเป็นมังกรแบบไหนอะมึง <laughs> คิดไม่ออก
ก็มังกรตะวันตกไง
ไม่กล้า
อ๋อ
โคโดโมดากอนนะ
อ๋อตัวเหี้ย
โคโด
โคโดโม
โคโดโม
ตัวเหี้ย
ดากัน
เหี้ย
What the fuck
โคโมโด
โคโดโคโดโม
ตัวเหี้ย นั่น มันโคโมโดไม่ใช่เหรอ
What the fuck
ตัวเหี้ยแหละ
โคโดโมดากอน รู้จักแต่โคโมโด
นั่นตัวเหี้ยละใช่
What the fuck
โคโมโด
เนี่ยเตรียม
เอา
ไอ้เหี้ยขี่แห้ง
เดี๋ยวเตรียมเปิดเดี๋ยวเตรียมเปิดเพลง Giga Chad แล้วเนี่ยเดี๋ยวแชร์จอเปิดเพลงให้ฟังเลย
เอาอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมันใช่อ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว
เดินอะใส่เข้า
กระต่ายกูเข้าไปแล้ว
โอ้ยไม่รู้คิวตัวเอง
<laughs> ไม่รู้คิว
มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนพี่ไหน
กูเตรียม วางละกูเตรียมวางละ
เยี่ยมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เยี่ยมมากยอก
ไอ้อ้วก
ไม่มึงเอาลิงก์มีก็ใส่เป็นนั้นก็ได้ละ
เออพี่ไม่ก๊อปลิงก์อะพี่
เออกับลิงก์แล้วก็นั่นใส่วางเอา
ไปพับจอไม่ได้อัดอยู่ถ้าพับจอปุ๊บเดี๋ยวมันหยุดอัด
ได้ได้มึงก็อัดเลยแค่นั้นแหละ
เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวไปโหลดเพลงแล้วเอามาใส่เอง
แล้วใส่เกาะเอ้ยไม่ใช่แล้วใส่กล้ามเลยนะเกาะเฉย
โคตรเท่อะไอ้เหี้ย
ก็ใจเกเรเหรอใจเกเร เหรอ
Can you feel my heart
ใจเกเรเหรออ้าวแล้วทำไมโดนกูอ่ะ กูแค่คุมกำเนิดฉันเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
แค่คุมกำเนิดฉันเหรอเดินมาหาฉันอะ
คุมกำเนิดก็ต้องไปตั้งดีๆไม่ใช่เหรอวะ
เวลารีโมทแล้ว
อ้าวมันรักฉันน่ะดูดิมันมาหาฉันนะเห็นปะดูดิ
Change get the one
ไอ้
หมารอนานแล้วพี่บอย
<coughs>
หมารอจนเปื่อยอะ
นี่ไงเนี่ยก็ให้เปิดไปแบกก็จบแล้วเนี่ย ให้เปิดไปลงดันน้ำแทนก็จบละเนี่ยได้แล้วคนหนึ่งเนี่ย
มันฉีด SP ให้ คีกาไม่ใช่หมายถึงไคเซอร์ได้ไหม
มันฉีดไม่ได้
Giga chad
มันฉีดไม่ได้ไม่ใช่เห รอ
Giga chad
มันฉีดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ มันฉีดกีก้าไคเซอร์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะมันเป็นหุ่นยนต์อะ
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าฉีดบางไม่แน่ใจว่ามันฉีดแล้วมันจะมานาลดแบบว่าเรื่อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ KSP แต่ไม่ได้เข็มทอได้ KSP
พี่
อืม
บอยไม่บอกไปอะพี่
แต่ไม่ได้เข็มทอ
เอา SP SP
รอรอหมาได้บัตรอะ <laughs> กะแบบ
เออ
ไอ้เหี้ย Giga chad
หมาอีกตัวคือไปเลยอะไม่รอ
ไอ้เหี้ยดูกล้ามดูกล้ามดีสัตว์หัวกล้ามหัวไหล่โคตรใหญ่อะ
โหกล้ามใหญ่กว่าหน้าอีกดูดิสภาพ <laughs> ใหญ่กว่าหน้า
เข้ามา กูมา
เฮ้ยกินไม่กินยาน่ะเฮ้ยกระต่ายน้องน้องไปเสิร์ฟ
ว่ามันเข้ามาใช่ไหมแต่ว่ามัน มันก่อน
เอาอย่า
ยาเร็ว
ก่อนมันเข้ามามันไล่กูอยู่
โปร SP ด้วยโปร SP ด้วย SP ด้วย SP
เสิร์ฟยา Giga chad ไปกินยาเร็ว
มันไล่กูอ่ะมันต้องหากูอ่ะกูผิดอะไรอ่ะ
เออว่ะพี่ พี่ พี่คิดยังไงอะถ้าไอเดินไปเก็บยาตัวใหญ่อะ มันจะโคตร
นี่ไง
Giga Chad เลยนะเว้ย
ไม่จะบอกนะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยตัวอย่างใหญ่อะ
อย่าง
ดู
เออแล้วเพลงว่าแล้ว
ดู ดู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 
เออ
ดู
ตื้อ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 
ดู ดู ดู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 
อย่ามา
เหี้ยโคตรเท่อะ Giga chad
ฉีด SP ได้ไหมลองฉีด SP ให้หน่อย
ตัวใหญ่ต่อยที่ 60 อีดอกเหี้ยที่ผ่าน
แล้วฉีดแบบนี้ได้ปะ
ฉีดไม่ได้ถูกปะ
อ๋อฉีดไปละ
โดนปะ
โดนโดนโดน
โดนเนาะ อ่ะกูไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย800
Oh, can you feel my
อาทีนี้ตากูบ้างเลยนะ
ก็คือมันติด
เกต
คือเลือดเหลือ900แล้วนะ
บี
มึง แม้แต่ฉันจะกดได้ป่ะนะ
โอ
อุ้ย้
ยจังหวะ
ให้ไม่
เฮีย
บีมแบบระ
ได้ด้วย
ทำพี่โคตรเท่อะ
วากอ่ะ จังหวะบีมระวากอ่ะ
ให้ไม่ได้ด้วยประเด็น
โอ้โหโคตรเท่อะไอ้เฮีย ตื้อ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 
มันให้ไม่ได้ด้วยอ่ะมึง
อ่ะ
โอ้เจ็บคอแล้วเจ็บคอแล้วเจ็บคอแล้ว <coughs> กูเพิ่งหายไอมากูเจ็บคออีกแล้ว
โอ๊ย
จะตายแล้ว เล่นเกมเจ็บพี่คออยู่แล้วกู
เล่นเกมเจ็บของมาก
ตื้อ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 
ใครว่า ใครว่าอยากจะกลับมาเล่นคุณอีกครั้ง
ดูดูดู จะเจ็บคอจริงๆนะเนี่ย กูไม่น่าวางเลย
อืม เออทำไมไม่ฟังเพลงนี้วะ
เอาเรื่องจริงๆ โอ้โหมีดแมว
ไอ้มีดแมวมีดแมว
โอ้ยมิดแมว
แมว แมว
โอ้โหแล้วคือประเทศโทษนะอีดอกปลาเส้นดอกน่าเกลียดมาก
ดอกน้อยเราไม่ค่อยได้ฆ่าเพน
เดี๋ยวสามห่อ
เราไม่ค่อยได้ฆ่าเพนกวินไง
สามห่อ